อ่ะบิวบิวบูทบูทอ่ะค่ะอันหนูยืนตรงกลางเลยลูก
สวัสดีครับ
จ้า
เฮ้ยพี่ตีเสียงสองอะสกาย
อะไรนะครับ
พี่ตีเสียงสองอะ
เดี๋ยว
พี่ตีเหรอ โอ้ดีใจวันนี้พี่ตีมาด้วย
อ่า เห็นไหม
เราก็มานะเราก็มานะมาตามสัญญานะแต่ว่าหนูมองกล้อง
สัญญา ได้ครับ
อ่ะพร้อมนะครับ
อ่ะ
อ่ะให้พี่ตีเปิดค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างความตื่นเต้นวันนี้มันลดหายลงไปยัง
มีแต่เพิ่มขึ้นครับ
เออเออ
ดูตื่นเต้นกันดีเลยครับ
หมายถึงแฟนๆหรือเรา
ให้เราครับ
เรา
ใช่อ่ะแง้มที่เด็ดเลยค่ะที่เด็ดวันนี้จะได้ดูอะไรบ้างคะ
เออ
ได้ดูพวกเราโชว์สุดพิเศษครับ
เออเออ
ครับก็พวกเราก็ ซุ่มซ้อมเนาะ
ใช่ก็
มาตั้งแต่ มกรา
ครับ
เริ่ม
เริ่มปลายปลายต้นอ๋อคุณซ้อมก่อนใช่ใช่
ไม่เริ่มแล้วก็เริ่มเข้าเพลงประมาณปลายๆมกราครับแล้วก็
เริ่มใช่ ครับ
พยายาม create โชว์อะไรต่างๆออกมาให้มันเป็นตัวเราแล้วก็ relate กับเราทั้งสองคนมากที่สุดครับ
ใช่ผมว่าจะได้เห็นแบบ
อย่าง
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในโชว์นี้แน่นอนอย่างทั้งภาพลักษณ์ของผมที่เป็นอยู่นะตอนนี้แต่ว่าไปเห็นบนเวทีก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วสกายด้วยเหมือนกันเนี่ยก็จะไม่เคยจะได้แบบจะได้ใช้คำว่าว้าวกับทั้งคู่แล้วกัน
อ่า
หนูจะถอดเสื้อลูกหรือไง
เออ
ไอ้นะครับ
จะถอดเสื้อเหรอคะหรือไง
ไม่น่าเชื่อนะครับหน้านี้จะถอดเสื้อ
เอาก็หนูบอกไม่เคยเห็นเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้โห
เห็นบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไม่ได้รับงานเลยฝึกซ้อม
ครับไม่ได้รับเลย
ใช่
เออ
ครับต้อง
ตั้งแต่1 กุมภา
แต่ว่าหลังจากนี้รับนะครับยังรับอยู่อีกเยอะเลยครับแบบว่าไม่ใช่เลิกรับงานแล้วนะแต่
เอาคืออาทิตย์หน้า
อ่า
อ๋อ
ว่ารับแต่ว่าเราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจต่องานผลงานที่เราจะทำทุกๆงานครับ
เอ ออ่ะให้พูดถึงโชว์คู่ก่อนว่ามันเป็นยังไงความพิเศษ
ความฟินใดๆ
โห ก็เยอะเนาะโชว์คู่
ผมว่า ทั้งมวลโดยรวมของคอนนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าครบรสดีกว่าเรามีทั้งแบบ เรียกว่าอะไรเดือดเงี้ยเหรอมันมีเยอะครับมันมีหลายมวลแต่ว่าผมทำทุกอย่างเราสองคนแบบทำทุกอย่างให้มันแบบให้กลมกล่อมที่สุดแล้วกันครับ
ครับ
อืม
ถ้ามันจะเป็นเหลี่ยมสำหรับใครบางคนก็แบบเขาขออภัยด้วยแต่ว่าให้มันกลมกล่อมที่สุด
อ่า
สกายเป็นไงบ้างโชว์คู่ของเรากันนานี้
ก็ดีนะครับโชว์คู่เราก็ ซ้อมกันแบบว่าเข้มข้น
เข้มข้น
ใช่ทั้ง เรื่องของการ perform ใน
ครับ
รูปแบบต่างๆก็
อืม
อะไรที่ ไม่เคยทำได้มาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม
ใช่ผมว่า
อ๋อ
เพราะ
แต่แสดงแล้ว
ว่าแค่รันมาก็แบบแค่เปิดเพลงแรกมาก็แบบเฮ้ยนี่เราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยใช่แบบว่าปกติไม่เคยทำอะไร
คือ ครับ
อ่า
ขนาดนี้ใช่
จริงๆเรามาเก็บตัวที่ยูเนียนตั้งแต่วันที่13
ครับ
อ๋อ 13
ใช้คำว่าเก็บตัวเลย
เก็บตัว
นางงามอ่ะลูกเหมือนกัน
นอนนอนนอนนี่เลยเหรอ
ดูเป็นนักกีฬาดีดูเป็นนักกีฬาดี
มาเก็บตัวนี่คือมา run through หรือว่ามาจัดของข้างหน้าตู้กด
อ๋อไม่ใช่
<laughs> มาซ้อมครับมาซ้อมทำความคุ้นชินกับสถานที่
มาซ้อมครับมาซ้อมครับ
อะไรอย่าง part โชว์เดี่ยวอ่ะของแต่ละคนยังไงคะ
ครับ
โอ้
แล้วก็
ไม่บอกดีกว่าแต่ว่าเรียกว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มหรือว่าได้อะไรกลับไปแน่นอน
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราได้เห็นของกันและกันไหมโชว์อ่ะ
ครับ ไอ้นะครับ
โชว์เดี่ยว
โชว์เดี่ยวของแต่ละกัน
เราดูกันเองแล้วครับใช่เราดูกันเองแล้วแต่ว่าวันจริงน่าจะ
เห็นครับ ใช่
อยู่หลังเวทีไม่ได้ดูครับ
ครับ
ให้
ใช่
ก็นั่งดูกันแล้วก็
ให้
spoil กันเองเฮ้ยดีมากเลยโอ้โห
เอ่ ให้คะแนนกันยังไงให้คะแนนกันยังไง
อ่ะสกายดูของนานิแล้วดียังไง
เฮ้ย
ลองนิยามมา
โอ้ย
บ้าจะอวยตอนนี้เหรอมาสิ
นิยาม
เป็นพี่สุดหล่อแล้วกันนะ
เออ
โชว์เดี่ยวนะโชว์เดี่ยว
เออโอ้ยมันเป็นพี่เลยอ่ะวันเนี้ย
ครับ
เออ
วันนี้ผมเอาร่างทองสุดๆมาเลยอ่ะ
อื
ใช่
ม
จริงเหรอ
แล้วหลังจากนี้หมดเลยนะครับ
แต่หลังจากนี้เราออกงานนะเราต้องมีร่างทองอีกดิ
ได้ครับเดี๋ยวพักหนึ่งวันแต่ของคุณสกายนี้ผมเรียกว่า ทุกคนจะ คือจะยิ้มแบบโอ้โหแบบคือทุกอย่างมันแบบ อยากให้ดูของสกาย
อ่ะงานนี้สามคำของโชว์สกายเป็นไงที่เราดูรวบ
อุ้ยพูดไม่เก่งครับแต่ว่า
โอ้โห
มันปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ย
มันปุ้ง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 
มันปุ้งปุ้งออกมาอย่างงี้ใช่
พุ่งพุ่งพุ่ง
ปุ้งปุ้งนี่คืออะไรอุณหภูมิ
ใจเต้นใจเต้น
อ๋อ
ใจเต้นเพราะว่าโชว์หรือว่าเพราะสกาย
ประกาศ
ทั้งหมดเลย
อ่ะสกายให้สามคำกับโชว์นานี้
ให้สามคำกับโชว์นานี้เหรอครับ อึ้งทึ่งเสียว
เฮ้ย
นะ
อะไรเสี่ยว
เฮ้ย
อะไรเสียวอะไรมาเสียวก่อน
โอ้
อะไรนะครับ
อะไรมาเสียวก่อน
ทำไมเรานิยามคำว่าให้คำว่าเสียงของเขาเพราะ
เนี่ยเห็นไหม
ต้องไปดูในโชว์
มันมีตรงไหนที่แบบว่าต้องจับตาดู
ต้องไปดูในโชว์เพราะมันจะมีความหวาดเสียวบางอย่าง
อ่า อ่านานี้ขึ้นสกะขึ้นสลิง
โหดมาเลยไหมหรือว่าแบบยังไง
ไม่มีครับไม่มีตะหลิว
กลัวความสูง
พ่นไฟมาเลยหรืออะไร
กลัวความสูง
แต่ว่าวันคือจะบอกว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะมีความเซอร์ไพรส์ที่แ
อย่าง
แตกต่างกันไปใช่แตกต่างกันไป
ตกต่างกันออกไป ครับ
อยากมาเก็บตัว2 วันแล้วเป็นยังไงบ้างคุ้นชินกับเวทีสถานที่หรือยัง
อ่า
แอร์เย็นดีครับ
นอกจากแอร์แล้วนอกจากแอร์
ชินชินครับก็พวกเราก็พยายามแบบ
อ่า
สำรวจพื้นที่ ให้ครบทุกที่เหมือนหมาเลยเนาะพูดไปพูดมา
ครับ
ไม่ดูเลยจะได้
สกายลูก
ดู
คุ้นเคย
อย่างเรื่องร้องเรื่องเต้นนี่กล้ามเนื้อจำแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
โอ้
เรื่องร้องเรื่องเต้นนี่กล้ามเนื้อจำแล้วใช่ไหม
คาดหวังได้ไหมคาดหวังได้ไหม
พยายามครับ
ก็พยายามให้สนิทกับร่างกายที่สุด
อ่า อ่า
ครับ เพราะว่าก็เกือบ20เพลง
อ่า
ถูก
พูดได้ปะเนี่ย
อ่า ได้พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
ลายเต้นใครลายเต้นมันครับใช่
อ้าว ไม่มีภาษากันเลยเหรอ
แต่ว่าถ้าคนคาดหวังคาดหวังว่าลายเต้นต้องพร้อมกัน
เออ
คาดหวังได้เสมอ
คาดหวังได้แต่ว่
ได้ตลอดแต่
แต่ผิดหวังไม่ผิดหวังเนาะ
า
ผลลัพธ์อะ
คือมันคนเรามันร่างกาย body ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ของสกายก็จะมีเสน่ห์ของสกายของผมก็จะเป็นในแบบของผมอะไรอย่างงี้ใช่จะไม่มีอะไรไม่ดี
อ่า อ่า อืม
แสดงว่าคนดูคือต้องจับตาเลยห้ามกระพริบตาเพราะว่า
ครับ ควรดูครับควรดู
มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแน่นอน
แล้ว
อ่ะอยากเรื่องร้องอ่ะเรื่องร้องยังไงเรื่องร้อง
เรื่องร้องต้องร้องเพลงเดียวกันครับใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ใช่
ใช่มันมีเพลงคู่ด้วย
คู่เนาะลูกมันก็ต้องร้องเพลงเดียวกัน
ไอ้นะครับ
ครับ
เออ
อ่ะ part talk บ้าง part talk จะมีแบบ shot feel การไฟฟ้าต้องมาไหมคะเออ
feel การไฟฟ้า
หมายถึงว่า
เออ
แบบ
shot feel อะ
ต้อง
ทอกันเวลาทอกันเวลาเมาส์กันบนเวทีน่ะ
แรงๆเออ ใช่
ครับ
ไม่พวกเรา support กันครับ
สนุกไหม
support กัน
support กัน
ช่วยเหลือกัน
อืม
จริงๆกังวลกับการเรื่องพูดไหมเพราะเมื่อกี้นานิบอกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพี่ตีก็รู้
อ่า ใช่ใช่
อ่า
มันต้องมีเรื่องอะไรที่มาเล่ามาวันเนี้ย
ไม่แต่ ถ้าอยู่สองคนก็คิดว่าน่าจะพึ่งพากันได้อยู่
ต้องช่วยเหลือกันคนมาตั้งเยอะอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็ 4,000 คนที่มาก็ช่วยกันพูดได้นะครับ
อ๋อพูดไปกับเราเหรอ
กะ พึ่ง
ขึ้นมาพูดหน่อย
อู้แต่ว่า FC มาเยอะมากเลยเมื่อกี้พี่เห็นแบบเป็นฮอลเต็ม
เหรอครับผมยังไม่เห็นเลยอ่ะเขาไม่ออกไปดู
เห็นบรรยากาศหรือยังข้างนอก
เนี่ย
ยัง
ยังไม่
ถ่ายมาให้ดู
ครับ
เห็นเหรอลูก
ไม่ใช่แต่มาเยอะจริงมาเยอะ
นะ
ตื่น
จริง
คือแน่นเลย
เต้นครับตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหมเออเธอตื่นเต้นเธอบอกว่าตื่นเต้นนี่
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ใช่ ก็คือคุยกับพี่ทีมงานว่าแบบจริงๆอีกนิดนึงก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวแล้วล่ะ
ใช
เออ
ใช่เพ่ราะจริงๆรอบนี้มันเรียกว่าเป็น fan con เนาะ
อ่
อ่า
มันเป็นเหมือน
า
fan meeting ผสมคอนเสิร์ต
ค่ะเออ
เรารู้สึกยังไง
อ่ะอย่างพอมันโซเอาอย่างเงี้ยคิดว่าคอนเสิร์ตมันจะมีไหม
ครับ
โอ้ เอาไม่รู้เลยครับแต่ว่าขอให้จบ2 วันนี้ก่อน
เอา
ใช่ครับ
เอาชีวิตรอดจาก fan con ก่อน
แต่ถ้ารอดนี่คือมีแน่
โอ้
ดูอนาคตต่อไป
อ่า
อ่ะพี่ถามถึงตุ๊กตาสองตัว
รอดู
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ไอ้ที่เป็น
น้อง
พวงกุญแจใช่ไหมครับ
สมายน้องนีโอน่า
กุญแจที่เด้งๆอยู่เป็นยังไงบ้างมาสคอตของเรา
เท่ดีครับผมชอบผมชอบ
เอาที่มาของเราก็อาศัย
เอาตัวของเรา
นันนี้
ให้คุณสกายก่อนได้ให้คุณสกายก่อน
มายังไง อาสกายก่อน ตัวของสกายมายังไงครับ
อีกแล้ว ครับก็ชื่อสมายครับก็อยากให้แบบว่าเป็นรอยยิ้มของทุกคนครับแล้วก็ พยายามจะออกแบบมาให้มันแบบว่า มีความแบบเหมือนหลุด QC อ่ะจะแบบไม่ perfect ไปทุกอย่างครับก้อนเมฆมันก็จะมีรอยแล้วก็ ครึ่งหน้ามันก็จะแบบมีหน้าตอนเช้าหน้าตอนกลางคืน
อืม
หน้าตอนเช้าก็อารมณ์ดีกลางคืนก็อารมณ์บอดจอยก็แบบให้เหมือนแบบอารมณ์ของเราอ่ะที่แบบ
หมดจอย ครับ
ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาเป็นคนคนหนึ่ง
ตัวแทนเรา ไม่ perfect แต่น่ารัก
ตลอดครับ
เอ
หล่อ
อ
อ่ะของนันนี้ชื่อว่า
น้องนีออนน่าครับ
มายังไงชื่อนี้
ผม
น่าสงสัยมาก
แค่ชอบชอบ คือนีออนน่าจะมีความหมายแบบมีนุ่มนวลหรือเท่หรืออะไรเงี้ยคือจะแบบมันให้ความหมายแบบปนกันผมก็รู้สึกว่าก็ดึงออกมาจากความเป็นตัวเองก็คือชอบแล้วก็มีความสีชมพูก็กับความเท่สีดำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพวกอ c เซสซอรี่ผมเป็นคนชอบอ c เซสซอรี่เยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
โซ่มีโซ่คล้อง
ใช่ใช่มีโซ่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องจะตาดูง่วงๆหน่อยเพราะผมรู้สึกว่าตาผมอะจริงๆผมไม่ได้ง่วงนะตาผมมันเป็นคนง่วงอยู่แล้วโดยปกติใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละคือผมก็ออกแบบจากตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยก็คือเน้นเท่เลยครับไม่ได้อะไรเลย
อื
เงินให้
ม
ตอนออกแบบเสร็จแล้วเขาอุทานมาว่าอุ้ย bad bad พี่ผมชอบแล้ว
แม้แต่สีดำแต่ว่าชมพู
เออ
ครับ
เออ
วาย
อ่ะ
เป็นไงบ้างพอของมาออกมามันโซเอาเกือบทุกอัน
ตัวเอาใช่
อะไรนะ
โซเอาหมดเลย
ของขายหมดเกลี้ยง
หมดแล้วเหรอ
จริงเหรอครับ
เกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
เขาจองกันเยอะมากเลยเราจะฝากบอกคนที่เขา
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนยังไงบ้าง
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ต้องขอบคุณ
เออแต่อันนี้เลิศ
ครับ
เออ
ทั้งขอบคุณเรื่องที่บัตรโซเอาสองรอบแล้วก็
ครับ
ขอบคุณที่สนับสนุน merchandise ของ
Merchandise ครับ
อืม
ค่ายเราด้วยครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
เรารู้สึกไงว่ารู้สึกว่าบทสวดอีมินาสกาย - นานิมันทำให้เรามีวันนี้ประสบความสำเร็จ
เออ วันนี้ไหมเออ
มันขลังขนาดนี้
ทุกอย่าง
ผมเชื่อวิทยาศาสตร์
อ่า
เออ
และนันนี่อันนั้นนี่หันขวับเลยนะเมื่อกี้เชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะ
ข้อมือยังมีอยู่ไหมข้อมือยัง
ตอนนี้มีหางตาแล้วลูก
วิทยาศาสตร์ข้อมือยังอยู่ไหมอุ้ย
เออ
อ่า
เออมันยังไงได้แดงเหรอ ดูได้แดงเหรอ
อันนี้ไม่ต้องมันห้อยมาแล้วลูกเก็บไม่ทัน
ไม่มีเนี่ยครับ
รู้สึกไงเพราะว่าเราก็เป็นต้นตำรับในเรื่องด้ายแดง
ต้นตลอด
หลายคู่
ต้นตำรับ
เพื่อนซีก็ไป
เออ ก็ต้องมีใส่ได้แดง
สายมูตามเราค
ครับ
เออิ
ดว่าเราจะมามูทางด้านนี้ไหมคนที่ตามไปมูแต่ละคู่เนี่ย
หมายถึงว่ายังไงนะครับ
เรา
หมายว่า
เป็นต้นแบบในการ
อ๋อ
สายมู
เราไปทำก่อน
ใส่ได้แดง
หลายๆคนทำตาม
เพื่อน
คู่อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆใส่
เราอะไรคู่เราอะไรเงี้ย
อย่างเพิร์ธอย่างเงี้ยก็ไปมา
ตาม
อ่า
อ๋อก็
เอ็กซ์วิลเลียมก็มี
ก็
ดีแล้วครับเหมือนเราเหมือนเดินทางสายบุญด้วยกันอะไร
ใช่
อ่า
เงี้ย เราไปทำเราเหมือนแบ่งสิ่งดีๆให้ทุกคนได้ไปทำแบบเข้าวัดเข้าวา
ใช่ ใช่ใช่
อ่
อะไรเงี้ย
ถ้าใครทำแล้วดีก็ดีครับ
า
ใช่
ดีใจด้วยครับทุกคน
อ่ะแล้ว พี่คนถามวาเลนไทน์อะค่ะเมื่อวัน
ครับ
ครับ
14 กุมภาพันธ์ทำอะไรกันคะ
เป็นไงบ้างจาก run through เสร็จแล้วเรา
เออ
อยู่ที่นี่แหละครับ
ยังไง
อยู่ที่นี่ครับ
เอาเมื่อวานไง
มันไม่มี moment
ก็ run เสร็จก็เที่ยงคืนแล้วครับคุณพี่
วันอะไร อ่า
อ๋อหมดวันพอดีเหรอ
เออ
หมดบารมีเอาบารมีไปนอนดีกว่า
เรารู้ไหมว่าเมื่อวานคือแบบวาเลนไทน์มันต้องมีแบบเอาเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าของขวัญใดๆมีฟินไหมน่ะวาเลนไทน์น่ะ
ครับ อะไรนะมี
ฉลองมิตรภาพกันยังไง
มีฟินไหม
ไม่ใช่เออเราฉลองมิตรภาพเป็นไง
ฟิน
เออ
สองคนใน
มิตรภาพกับเพื่อนๆ
มิตรภาพมิตรภาพ
วาเลนไทน์อ่ะเออ
วาเลนไทน์เขา
ก็คอนเสิร์ตนั่นแหละเนาะ
เมื่อคืนใช่ฉลองไปห้องแต่ไม่พวกเมื่อคืนพวกผมก็ไปนั่งคุยกันที่ห้องคือถึงห้องหมดแรงก็ไปนั่งคุยกัน
อ่ะ ตกลงคุยเดี๋ยวนะไปนอน
wrap up wrap up ก่อนที่มาปลุกพลังใจกันหน่อย
ไปนั่งแบบ ใช่แบบให้กำลังใจกันนั่งกินข้าวกันแล้วก็ให้กำลังใจ
ยังไงบ้างพี่ขอเล่าให้ยังไงบ้างคุยกันนะพุ่ง
ก็แค่แบบเอ้ย
เออ
คุยภาพรวมเนาะ
ใช่แบบพรุ่งนี้เราเต็มที่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราวันนี้เราอย่างนี้อย่างนี้นะ
เอ้ยเป็นไง เออ
อ่า
อะไรเงี้ยครับก็
แบบเอ้ยเมื่อวานเอ้ย
ตรงนี้เดี๋ยวเรา
เมื่อกี้ run through พี่ถ่ายยิ้มแล้วพี่ถ่ายยิ้มแล้ว
อะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ใช่
อ๋อพี่ถามมาดูเลย
พี่หามานั่งดูรันทูเลยเหรอ
ต้องดูครับ
พี่ถ่ายมาดูครับ
ต้องดู
ต้องดูครับ
แล้วไงเขามีติ๊กมาติ๊กถูกป่ะอันนี้ได้อันนี้ต้องเพิ่มนิดนึงเขา
เอออันนี้ไม่ได้เออ
อาจจะติ๊กผิดเยอะกว่าติ๊กถูก
มีมั้ย มันไม่กดดันหรอกพอพี่ถามมานั่งดู run through เรามัน
เอ อ
ไม่กดดันครับต้องทำให้ดีครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวไม่มีอะไรครับ
อ่ะยัง
ไม่คือพี่ถาเขาก็แบบว่ามาดูหลายรอบ
ไม่ค่ะ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็แบบมี run เรียกว่า run แห้งที่ตึกไปแล้วรอบนึงแล้วนี่มาสถานที่จริงก็มี
แห้ง ครับ
run อีกรอบนึงเพื่อให้ดูภาพรวมของโชว์
ใช่ ใช่
เขามีอวยพรไหมหรือว่าเขามีฝากฝังอะไรไหม
เขาก็
ให้เราเต็มที่แหละให้เราเต็มที่ให้เราเต็มที่
ใช่เขาก็แบบเชื่อว่าพวกเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ถาครับ
แล้วเราเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เชื่อครับตอนนี้ต้องเชื่อแล้วครับไม่เชื่อเพราะไม่ได้แล้วครับจะขึ้นแล้ว
อ่ะ ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ตื่นเต้นครับ
เอา
แต่ก็เต็มที่เต็มที่
ใช่ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากขอบคุณใครมั้ง
อ่ะเอาขอบคุณแฟนแฟนของที่จะซัวเอาทั้งสองใบสอง
บางคนก็ดู บางคนก็ดูไลฟ์
อ่ะเชิญ
รอบ
สดอยู่ตอนนี้
ก่อนครับ
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้การ support สกายกับนานินะครับก็พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังที่เดินทางมาไกลแล้วก็ตั้งใจมาดูนะครับได้นี่วันนี้พูดเก่ง
อ้าวเมื่อกี้บอกพูด
เอ้า
น้อยเออวันนี้นันนี้พูดเก่ง
น้อย
ครับ
อ่ะลองไปกอภาพ เวลาสัมภาษณ์ทั้งหมดนะ
กอ
อ่า
ผมว่าเอาจริงเขาพูดเยอะกว่าผมตลอด
ภาพเก่ามาก
เออจริง
เป็นเด็กยุคไหนลูกใช้คำว่ากอ
สกาย
สกายขอบคุณ
กรอบ
เออ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับการตอบรับ ของ SkyNani
ครับ
Phenomenon Fan Con นะครับก็พวกเราดีใจมากๆที่ทุกคน พร้อม support เรานะครับแล้วก็พวกเราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่รายละเอียดอะไรที่แบบว่าใส่ไปแล้วดีพวกเราก็
ทำ
พยายามทำออกมาคุยกับทีมงาน ใช้พลังในการเอามันมาให้ได้
คืออันนี้จะเป็น วันสองวันแล้วกันที่ผมฮึบพลังสุดชีวิตที่ผมเคยมีเอามาใช้ให้หมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นวันที่ผมใช้พลังงานเยอะที่สุดแล้ว
Energy เยอะ
จริงครับคือแบบฮึบแบบผมหลอกตัวเองว่าแบบ
หมด
มาเนี่ยคือ
เออ เออ
หลอกยังไง
ใช่
ไม่เวลาพูดกับตัวเองหลอกยังไงหลอกยังไง
เราแบบว่าแบบ
คุยกับแม่ซื้อเหรอลูก
เราเป็นนักแสดงไงเราเป็นนัก
ใช่เหมือน
อ่า
แสดง
เราเอาใครไม่รู้มาเข้าสิงแบบเป็น
แล้วตอนนี้ใครเข้าสิงอยู่ครับ
เออ เออไม่
ผมต้องใช้พลังแบบเป็น The Hulk หรือยักษ์อะไรนะเข้า
อ่า
ไปเพื่อให้มันแบบ boost ตลอดอะไรเงี้ย แต่รอดูเลยเดี๋ยวบนเวทีผมจะ
อ่ะ
lead ให้ได้
อ่า โอเคขอบคุณครับ
ไปที่
อ๋อครับ
อ๋อครับ
แล้วก็
ออนไลน์บัตรออนไลน์
ครับ สำหรับใครที่ ไม่สามารถกุมตั๋วมาดูพวกเราดูสด
คุ้มตัว กดตัวกดบัตร
เอ้า
บัตร
ก็ได้เออกดบัตรก็ได้
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ใครไม่ได้มาดูสดไงไม่ได้กุมตั๋ว
อ่า อ่า
ไม่ได้มีบัตรอยู่ในมือ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
ก็สามารถดู live streaming ได้ทั่วโลกเลยครับผม
ใช่ครับ
ยกเว้นเอเลี่ยนดูไม่ได้นะ
เมื่อกี้ขอนี้
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผมซื้อได้ตลอดเวลา
ครับ เริ่มเวลา3 โมง
อ่า
ดูเข้าไปดูได้เลยครับพวกเราโชว์ตรงนี้แหละ
ครับ
โชว์ตรงนี้เวทีเวที
อ้าวใช่
ไม่หมายถึง
ในงานนี่แหละแต่เราสุดท้ายยืนยันว่าเราอยู่บนเวทีแน่นอนสองคน
ใช่ครับ
อยู่บนเวทีแต่ว่าจะเดินมาหรือจะลอยมาอีกเรื่องหนึ่ง
เออ เออ
โอเค
โอเคครับอินเสิร์ตครับ
ปังๆนะลู
insert ลูกกล้องกลางลูก
ก support
เอา insert ก่อนเนาะ
ตรงนี้ครับ